ในเช้าของวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เดินเข้ามา นั่งภาวนา อยู่ในห้องบันทึกเสียงเพื่อที่จะแสดงธรรมที่พระพุทธองค์ท่านได้ทรงเมตตา ให้ข้าพระพุทธเจ้านั้น ก็มีสภาวธรรมโลกทิพย์ หลากหลายอย่าง ที่เกิดขึ้น ข้าพเจ้าจึงจะนำสภาวธรรมเหล่านี้ มาบอก ให้แก่ทุกๆคน ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ตั้งจิต ตั้งใจ ที่จะนั่งกรรมฐาน เพื่อรองรับธรรมคำสอนสั่งจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็มีสภาวธรรม ของมารที่แอบแฝง มีองค์พระพุทธเจ้า องค์ปลอม เสด็จลงมา บอกสิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้างแก่ข้าพระพุทธเจ้า แต่ข้าพเจ้าก็ยังรู้สึกอยู่ ว่ามีสภาวธรรมแปลกๆไม่รู้ว่าจะใช่พระพุทธเจ้า องค์จริงหรือเปล่า หรือว่า จะเป็น องค์พระพุทธเจ้าองค์ปลอม ข้าพเจ้าก็เลยไม่สนใจ นั่งนิ่งๆไปก่อน ลองดูสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ก็นั่งต่อไปเรื่อยๆจนสักพักหนึ่ง ก็เลยเกิดสภาวธรรมขึ้นมาเช่นนี้ว่า ในความเป็นจริงแล้ว องค์พระพุทธเจ้าองค์นั้นเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปลอม และจิตของข้าพเจ้าก็หลุดลอยขึ้นไป บนสะพานขาวๆ แล้วก็ไปเจอกับสภาวธรรมอันหนึ่ง เห็นมีองค์พระพุทธเจ้า ทำไมหลายพระองค์ และทำไมถึงถูกมัดเอาไว้ เป็นสิบ เป็นยี่สิบ สามสิบ หกสิบ หนูเดินไปเรื่อยๆ ก็ยังเห็นมีอยู่มากมาย ทำไมถึงมี เสียงก็เหมือนเสียงขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หูก็เหมือนรูปร่างก็แต่งตัวคล้ายกันมาก แต่ทำไมถึงโดนมัด เป็นกองกองกองเลย หนูก็เลยเอะใจว่า นี่คือสภาวะธรรมอะไร นี่คือสิ่งใด ที่เกิดขึ้นกันแน่ แต่หนู ก็ขึ้นมาในจิตอยู่ว่า องค์พระพุทธเจ้าเหล่านี้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ปลอม เป็นดวงจิตต่างๆที่เขาเหล่านี้ โดนมารแอบแฝง ให้ปลอมตัวเป็นพระพุทธเจ้า เพราะความลุ่มหลงของเขา บางคนก็ลุ่มหลง ว่าตนนั้นเก่งเหมือนพระพุทธเจ้า บางคน ก็ลุ่มหลง ว่าตนนั้น ฉลาดกว่าพระพุทธเจ้า บางคนก็ลุ่มหลง ว่าตนนั้นคือองค์พระพุทธเจ้า แท้ที่จริงแล้ว ดวงจิตเหล่านี้ ก็เป็น ผู้ที่ลุ่มหลงในความดีเมื่อประพฤติเมื่อปฏิบัติจนถึงจุดหนึ่ง กลับปรามาส ต่อองค์พระพุทธเจ้า ทั้งที่พระองค์ท่านเป็นผู้บอกทาง ทั้งที่พระพุทธเจ้า จะมีเกิดขึ้น ได้เพียงผู้เดียวเท่านั้นในจักรวาลนี้ในยุคหนึ่งหนึ่งแต่คนเหล่านี้ดวงจิตเหล่านี้ เขาก็แอบแฝงปลอมตัวมาเป็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้างคิดว่าตน ก็เป็นพระพุทธเจ้าบ้าง ก็เลยเกิดกรรมเช่นที่เห็นนี้ และดวงจิตเหล่านี้ ที่ถูกมัดมัดเอาไว้เหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ใกล้ จะพ้นโทษแล้ว และจะได้รับอภัยโทษให้ไปก่อเกิดใหม่ในภพใหม่ และยังมี ดวงจิตอีกมากมายเป็นพันๆดวงจิตเลยทีเดียว ที่ยังลุ่มหลงอยู่ และยังอยู่ในจุดอื่นๆยังคงทำตัวเหมือนองค์พระพุทธเจ้า คอยไปแอบแฝง สอนธรรมบ้าง สอนคนนั้นคนนี้ที่มีเชื้อชนิดเดียวกันคือเชื้อของความลุ่มหลงในตนเอง เมื่อครูบาอาจารย์สอนสั่ง ให้ได้ดี รู้ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็คิดเทียบครูบาอาจารย์คิดปรามาสครูบาอาจารย์ เมื่อ องค์พระพุทธเจ้า สอนทางบอกทาง เดินตามได้นิดหน่อย ยังไม่กระจ่างแจ้ง ก็คิดเทียบ ก็เลยคิดว่าตนนั้นก็เก่งเหมือนกัน ดีเหมือนกัน และแล้ว ท้ายที่สุดก็เลยกลับกลายไป เป็นมาร เป็นมาร ที่อยู่ใน ดินแดนต่างๆคอยมาแฝงมาหลอกกลุ่มคน ที่มีเชื้อลุ่มหลงเหมือนกันกับตน ว่าคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมารเหล่านี้ เขาก็จะมีพลังมาก มีพลังเยอะจนคนเหล่านี้ดวงจิตเหล่านี้ เขาสามารถครอบงำจิต ของคนที่ลุ่มหลง ยิ่งทำให้หลง ไปว่านั่นคือองค์พระพุทธเจ้า ทำเป็นเหมือน เห็นพระพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้านำทางสารพัดที่จะแสดง หลากหลายอย่างแต่ในความเป็นจริง ไม่เจอความพ้นทุกข์อย่างนั้น หนูก็เลยเดินไปเรื่อยๆตามทางเช่นนั้นอ๋อแท้ที่จริงแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง แท้ที่จริงแล้วพวกนี้เขาทำผิดอย่างนี้นี่เอง และแล้ว หนูก็คิดในใจ เดินไปตัวเล็กๆคนเดียวตามทางคิดในใจว่าเอ๊ะ แล้วพระพุทธเจ้าองค์จริงล่ะ เราจะเจอพระองค์ท่านจริงๆได้ยังไง เราจะรู้ได้ยังไง ว่าเป็นพระพุทธเจ้า องค์จริง เมื่อนั้น ก็มีเสียง ตอบกลับมากับหนู อย่างชุ่มเย็นว่า
พระยาธรรมเอ๋ย เธอจงเดินทาง มาทางนี้เถิดลูก บุคคล ผู้ที่จะเจอ กับองค์พระพุทธเจ้านั้น จะไม่มีความเย่อหยิ่งจองหอง จะไม่มีการ ที่จะล้ำเลิก บุญคุณ ของครูบาอาจารย์ จะไม่มีการคิดคดทรยศต่อครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่ง จะมีความนอบน้อม ความนอบน้อมจะเป็นกรอบ ที่ทำให้ บุคคลผู้นั้นหรือดวงจิตของศิษย์ทุกดวงไม่เกิดความลุ่มหลงลุ่มหลงในวิชาลุ่มหลงในความรู้ลุ่มหลงในสิ่งที่ตนเป็นตนมี ลูกเอ๋ย การนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ ไม่ใช่การข่มศิษย์เอาไว้ ไม่ใช่เพราะครูบาอาจารย์ยึดถือในอัตตาในความเป็นครูเป็นอาจารย์ แต่เป็นเพราะว่า ทุกคน จำเป็นที่จะต้องเอากรอบของความนอบน้อมนี้มาตีกรอบความดีตีกรอบไม่ให้ทำการชั่ว ให้แก่ตัวของเราลูกเอ๋ย ฉะนั้น บุคคลที่ไม่เย่อหยิ่งจองหองกับครูบาอาจารย์ บุคคลที่รู้คุณกตัญญู บุคคล ที่มีดวงจิตที่บริสุทธิ์ปราศจากเชื้อกิเลสและตัณหา หรือแม้จะมี ก็มีแบบ มีปัญญาตรึกตรองทบทวนดู ความบกพร่องของตนอยู่เสมอ มีดวงจิตที่บริสุทธิ์คิดดีทำดีอย่างแท้จริง มุ่งหน้า เข้าหาองค์พระพุทธเจ้า อย่างแท้จริงก็จะเจอกับองค์พระพุทธเจ้า พระยาธรรมเอ๋ย เธอนั้นไปทำผิดครูบาอาจารย์ที่ไหนหรือเปล่า
เปล่าเจ้าค่ะ หนูไม่ได้ทำผิดอะไรกับครูบาอาจารย์ ทุกคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็เคารพนับถือ แม้แต่หลวงปู่พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ ก็เคารพนับถือเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย เธอลุ่มหลงในตนเองหรือเปล่า
เปล่าเจ้าค่ะ หนูก็ยังรู้สึกว่าหนูนั้น ไม่ค่อยจะดีเลย หนูก็ยังรู้สึกว่าหนูนั้นไม่ค่อยจะฉลาดเลย หนูก็ยังรู้สึกว่าหนูนั้นยังต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย เธอคิดจะแข่งขันกับใครหรือเปล่า
เปล่าเจ้าค่ะ หนูมีแต่ ความ ไม่แน่ใจในตนเอง ว่าตนจะทำหน้าที่ของตนได้หรือเปล่า หนูก็เลย ค่อนข้างที่จะสงสัยแต่อยู่กับหนูนี่แหละเจ้าค่ะ หนู ไม่ได้ไปคิดเทียบหรือแข่งขันกับใครเลยเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย เธอทำงานเผยแผ่ธรรมเพื่ออะไร
ลูกก็ทำไปตามหน้าที่ ที่ลูกได้รับมอบหมายมา เพราะถ้าเกิดว่าเราเกิดมาแล้ว เราไม่ทำหน้าที่ของตน ก็จะเสียชาติเกิด และอาจจะต้องกลับมาทำอีก จนกว่าเราจะหมด หน้าที่เจ้าค่ะ หนูก็เลยไม่อยากมาทำหน้าที่อีก หนูก็เลยตั้งใจทำหน้าที่ของหนู ให้ดีที่สุดตามพละกำลัง สติปัญญาความรู้ความสามารถของหนูเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ยแล้วเธอนั้นจะทำหน้าที่ของเธอในรูปแบบไหน
หนูก็จะทำหน้าที่ของหนูตามกำลังความสามารถตามเหตุปัจจัยเท่าที่หนูพอจะทำได้หนูก็จะทำไปเรื่อยๆถึงแม้เราจะเป็นผู้ที่สมมติว่ามีตำแหน่งใหญ่โตในความเป็นจริงแล้วเราก็เป็นเพียงแค่ดวงจิตธรรมดาธรรมดาดวงหนึ่งที่ต้องเผชิญผ่านพ้นกับอุปสรรคมากมายตามชะตาชีวิตของเราฉะนั้นเราก็แค่เรียนรู้ อยู่อย่างคนธรรมดาทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆสิ่งทุกอย่างแล้วแต่เหตุปัจจัยของมันที่จะเกิดขึ้นเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ยการประพฤติเช่นนั้น การกระทำเช่นนั้นแหละลูก จะทำให้เรา ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานอย่างแท้จริง เพราะไม่มีความละต่อหน้าที่ เพราะไม่มีความลุ่มหลงต่อหน้าที่ เพราะไม่มีความอยากทำและความไม่อยาก เพียงแต่ว่าเข้าใจแล้ว ว่าถ้าเกิดทำไปก็จะจบกิจ ถ้าไม่ทำก็จะมีกิจที่ต้องทำอีก ก็เลยสักแต่ว่าทำไป ตามเหตุและปัจจัย เป็นผู้ใหญ่ก็เหมือนเป็นผู้น้อย เป็นผู้น้อย ก็ทำแค่หน้าที่ของตนไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นทุกข์อะไร นั่นแหละลูก จะเจอกับองค์พระพุทธเจ้า องค์จริง
พระพุทธองค์เจ้าขา แล้วดวงจิตมากมายเหล่านั้นที่ตอนเมื่อกี้หนูผ่านมา แล้วหนูไปเห็นสภาวธรรมเหล่านั้น เขาเป็นอะไรเหรอเจ้าคะเขาเป็นแบบที่หนูเข้าใจตอนเมื่อกี้หรือเปล่าเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ยดวงจิตนั้นมีมากมายหลากหลายรูปแบบ ดวงจิตนั้นมีทั้งแข็งทั้งอ่อน มีหลากหลายเชื้อที่แอบแฝงอยู่ในจิตดวงนั้นๆและดวงจิตที่เธอ ไปเห็นไปพบไปเจอไปรู้สภาวธรรมที่ซ่อนอยู่เหล่านั้นน้อยนักลูก ที่จะมีคนรู้เรื่องนี้ น้อยนักลูกที่จะมีคนเข้าใจเรื่องนี้ ดวงจิตเหล่านั้นก็ทำผิดโดยการปรามาสต่อองค์พระพุทธเจ้าปรามาสต่อธรรมคำสอนสั่งนึกว่าตนดีกว่าฉลาดกว่า สอนถูกต้องกว่า ปรามาส ต่อครูบาอาจารย์ ผู้เป็นองค์พระอรหันต์แล้วตนนั้นลุ่มหลงดีจึงยกตนขึ้นเทียบครูบาอาจารย์ เลยทำให้ก่อเกิด จิตนั้นกลับกลายเป็นมาร ก็เลยกลายเป็นผู้หลงดียึดดี คิดว่าตนเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเหมือนกัน แต่แท้ที่จริงแล้วก็แค่เสวยบุญที่ทำเอาไว้อยู่ในสวรรค์บรรเพ็ญอยู่ในที่ตรงนั้นตรงนี้แต่ความลุ่มหลงนั้นก็ยังมีอยู่ในตน ท้ายที่สุดก็ต้องมาโดนจับอย่างนี้แหละลูก แล้วก็ต้องโดนกลับส่งไปเกิดใหม่ พระพุทธเจ้าเหล่านั้น ก็เลยเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปลอม พระพุทธเจ้าเหล่านั้น ก็เลยเป็นฝ่ายมารแอบแฝง ฉะนั้นลูกเอ๋ยการที่ทำอะไรก็ตามอย่าทำด้วยความลุ่มหลงในตัวตนลุ่มหลงในความรู้ โอ้อวดจองหองกับครูบาอาจารย์คิดเทียบ คิดเสมอกับครูบาอาจารย์ทำให้ตนเกิดความลุ่มหลงและเย่อหยิ่งเช่นนี้ก็จะพลาดไปเป็นพวกของ พระพุทธเจ้า หัวแดงหัวเขียว ลองดูให้ดีนะลูกเมื่อมีองค์พระพุทธเจ้า เสด็จมาเราเห็น เจาะจิตให้ดีนะลูก ว่าเป็นพระพุทธเจ้า องค์จริงหรือเปล่า มีหลากหลายคนมากมายเลยทีเดียวลูกเอ๋ย ที่ลุ่มหลงและไปติดอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้น
ข้าแต่องค์พระบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วถ้าเกิดพญามารที่แอบแฝงตัวว่าเป็นพระยาธรรมล่ะเจ้าขา เขาจะเป็นแบบไหน เขาจะเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่าเจ้าขา หรือว่าเป็นยังไง หนูอยากจะรู้เพราะว่าบางทีก็มีบางคนนะเจ้าค่ะที่เขาก็แอบแฝงตัวคิดว่าเขาก็คือพระยาธรรม ทั้งที่ไม่ใช่ความจริง บางคน พอเกิดความรู้จากหนูไปแล้ว เขาก็ไปทำตัวคล้ายๆหนู แล้วเขาก็คิดว่าเขาก็คือพระยาธรรมแบบหนู แท้ที่จริงแล้วพระยาธรรมมีหนูคนเดียวหรือว่ามีเยอะแยะมากมาย หรือว่าเป็นความลุ่มหลง เส้นนั้นเส้นนี้แล้วจะเกิดสภาวะธรรมเป็นพระธรรมหัวแดงหัวเขียวด้วยหรือเปล่าเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ในยุคหนึ่ง จะมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นหนึ่งพระองค์ และก็จะมีองค์พระอรหันต์เกิดขึ้นตามอีกมากมาย เพื่อช่วยกัน เผยแผ่เผยแพร่พระศาสนา เมื่อบุคคลผู้ใดที่บำเพ็ญตามทำตาม ก็อาจจะได้เป็น องค์พระโพธิสัตว์บ้าง พระอริยบุคคลในขั้นต่างๆเป็นเทพเป็นเทวดา ทำความดีตามมากมาย พระพุทธเจ้าจะก่อเกิดขึ้น ยุคละหนึ่งพระองค์เท่านั้น แม้ความรู้ความสามารถ จะเก่งกาจขนาดไหน ก็จะไม่ใช่องค์พระพุทธเจ้า เพราะอยู่ใน คนละจุดกัน องค์พระพุทธเจ้าคือผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้แสวงหาทางเจอ แต่องค์พระอรหันต์คือผู้เดินตาม องค์พระโพธิสัตว์คือผู้สั่งสมบารมีร่วม องค์พระ อริยบุคคลในระดับต่างๆคือผู้ไต่เต้าสั่งสมบารมีขึ้นมา และดวงจิตที่ก่อเกิดเป็นพลังเหล่านี้ ก็จะช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระยาธรรมเอ๋ยพระยาธรรมิกราชก็มีก่อเกิดขึ้นมาเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นเช่นเดียวกันลูกการที่ทำอะไรก็ตามถ้ามีสองหัว จะไปทางไหนล่ะลูก คนหนึ่งลากไปทางนู้นคนหนึ่งลากไปทางนี้ เป็นไปไม่ได้หรอกลูกเอ๋ย ว่าจะประสบพบกับความสำเร็จฉะนั้นลูกพระยาธรรมิกราช จึงมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ก็คือลูกนั่นแหละผู้ที่มีความสามารถแจ่มแจ้งในธรรมในโลกในจักรวาลผู้ที่มีความสามารถ บุกเบิกทางให้รู้แจ้ง เห็นจริงเข้าใจจริง ส่วนดวงจิตอื่นที่ต่อจากนี้ไป เขาอาจจะเข้ามาประพฤติปฏิบัติในสายสัมมาสัมพุทธะ จนรู้แจ้งเข้าใจจริงตามเพราะอยู่ด้วยนาน เพราะเรียนรู้สภาวะธรรมจากลูกหลากหลายรูปแบบแต่เขา ก็ไม่ใช่พระยธรรมอยู่ดี เขาก็จะเป็นแต่เพียง ผู้ที่มาศึกษา จนสำเร็จจนเป็นผู้ที่เดินตาม และช่วยงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา อาจจะช่วยสอนสั่งผู้อื่นได้ เป็นครูบาอาจารย์ของดวงจิตอื่นๆก็พอได้ และช่วยกัน มีพนักงานมากมายหลากหลายตำแหน่ง หลากหลายจุด แต่เขาเหล่านั้นก็จะไม่ใช่พระยธรรม แม้แต่สามารถบำเพ็ญจนเป็นองค์พระอรหันต์แล้ว ก็ไม่ใช่พระยธรรม ลูกเอ๋ย พระยธรรมจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่ก่อเกิดขึ้น และรับธรรมคำสั่งสอนจากองค์พระพุทธเจ้าได้ สายปฏิบัติธรรม จะมีเกิดขึ้นคู่กับพระยธรรม และบุคคลผู้ใด ที่ทำให้สายธรรมเกิดขึ้น บุคคลผู้นั้นก็คือพระยธรรม บุคคลผู้ใด ที่เดินทางด้วยธรรมที่แจ่มแจ้ง บุคคลผู้นั้นก็คือพระยธรรม หากบุคคลผู้อื่นที่เข้ามาเรียนรู้ในภายหลัง และจะมาแอบอ้างว่าฉันก็คือพระยธรรมนั้นไม่ใช่หรอกลูก เขาก็จะกลายเป็น พระยาธรรมปลอม จะกลายเป็นจิตที่ลุ่มหลง เย่อหยิ่งจองหอง โอ้อวด ลุ่มหลงในตน ในวิชา คิดเทียบครูบาอาจารย์หรือเทียบพระยธรรม เขาก็จะไปอยู่กับฝ่าย ของพระพุทธเจ้าหัวแดงหัวเขียว เขาก็จะต้องติดอยู่ในความลุ่มหลงนั้น บุคคลผู้ที่จะไปนิพพานได้ พบกับพระพุทธเจ้าองค์จริงได้ ต้องไม่มีความลุ่มหลง ไม่มีความเย่อหยิ่งจองหองลูกเอ๋ย
พระพุทธเจ้าเจ้าขาถ้าอย่างนั้นแล้วต่อไป ในสายธรรมนี้จะมีใครมาแสดงธรรมแทนหนูหรือเปล่าเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ธรรมที่เธอนำมาแสดงนั้น ก็มากพอที่จะทำให้คนสำเร็จบรรลุเป็นองค์อรหันต์แล้ว จึงจะไม่มีใคร มารับทำคำสั่งสอนไปสอนแทน แต่จะมี บุคคลผู้ที่เกิดขึ้นมา แล้วดูแลคำสั่งสอนของเธอ ด้วยความเข้าใจเป็นอย่างดีและช่วยดู สายธรรมนี้จนกว่าจะจบ อาจจะมีดวงจิตของเธอที่เชื่อมและรับคำแนะนำจากองค์พระพุทธเจ้าบ้าง แต่จะไม่ใช่ธรรมที่นำไปแสดงอย่างที่เธอทำ
ก็แปลว่าจะมีคนมาช่วยกัน สานต่อสายธรรมนี้ประกาศศาสนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดยุคของศาสนาของพระพุทธองค์องค์ปัจจุบันใช่ไหมเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย เธอนั้นเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ในกึ่งศาสนา เพื่อนำเอาธรรมไปเผยแผ่ เพื่อกอบกู้ดวงจิตให้พ้นทุกข์มากมาย เธอนั้นเกิดขึ้นมา ก็เพื่อเชื่อมต่อให้ศาสนานั้นอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่ออยู่ไปจนยุคของการสิ้นสุดธรรมคำสอน ฉะนั้นก็จะมีผู้คนมากมายดวงจิตหลากหลายดวง ที่สามารถบำเพ็ญและเข้าใจในหลักธรรมได้อย่างแจ่มแจ้ง และช่วยเหลือเธอเผยแผ่ธรรมเหมือนเมื่อครั้งที่องค์พระพุทธเจ้าบังเกิด ก็จะมีองค์พระอรหันต์ช่วยกันเผยแผ่ ก็เป็นเช่นนั้นแหละลูก แต่องค์พระพุทธเจ้าหรือพระยาธรรมจะมีเพียงแค่ หนึ่งเดียวเท่านั้น
กราบขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะ ที่ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมเรื่องนี้ ให้ลูกได้เข้าใจอย่างกระจ่างแจ้ง และลูกจะนำไปเผยแผ่ให้ญาติบุญทั้งหลายได้เข้าใจเหมือนลูกนะเจ้าค่ะ สาธุ